เลย
ไม่ตื่นเต้นเลย
ใช่ รู้สึกว่า ได้ทำบ่อยแล้วมั้ง
อืม
ใช่มันก็เลยชินแล้วรอบนี้ไม่ค่อยตื่นเต้น
สุดยอด
แต่ตอนนี้เสียงเริ่มไปละ
เสียงเริ่มไปแล้ว
คือเก็บเสียงทั้งหมดเพื่อนเนี้ยแล้วเดี๋ยวหลังนี้ไม่พูดละ
เดี๋ยวไม่พูด
ภาษามือเท่านั้น ติดต่อ หรือส่งไลน์ได้ฮะสามารถส่งไลน์ได้ส่งเงินมาก็ยิ่งดี ขาดอยู่ช่วง
ครับผมก็ฝากทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่บุ๋มด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
ที่จะเห็นพี่บุ๋ม ป่วยหนักขนาดนี้
ป่วยบ่อยอยู่แล้วแต่เนี้ยหนักสุด
ใช่
แค่หน้าบวมเลยคือกลัวมันจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะไม่ใช่อะไร
กลับมา ขอเสียงพี่บุ๋มสักรอบนะครับขอดังๆแบบสุดๆเลย สุดยอดสปิริต มากครับผม โอเคฮะก็ ต่อจากนี้ พี่บุ๋มฝากคุยได้
ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้
โอเคครับขอฝากเวทีนี้ให้พี่บุ๋มต่อ โอเคครับไปแล้วครับผม
ช่วยครับใจโยนะฮะสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
ไป main stage ก่อน เราพี่ต้องไป main stage
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ครับผมขออนุญาตนะฮะวันนี้ผมมา ทำตัวเป็นพิธีกรสักนิดหนึ่ง
ได้
นะครับขออนุญาตเป็นพิธีกรสักครู่หนึ่ง
ได้ครับผม
ครับผม
อ่ะ ไหนว่าไง
ผม อยากจะสอบถามเล็กๆน้อยๆนะครับ ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้
ปวดแก้มปวดแก้ม
ปวดแก้ม แต่ถือว่าวันนี้คุณมีสปิริตมากนะครับ
ไม่คือเราอะรู้ตั้ง limit ตัวเองไว้ว่าอันไหนที่เราจะไม่ไหวเราจะต้อง cancel งานใช่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับเสียงร้องไม่เกี่ยวกับคอเราเราว่าเราไหวเพราะเนี้ยเราก็พางหน้าได้ใส่หมวกกันน็อกยังได้เลยจริงๆแล้วว่า
แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆเป็นสปิริตดีๆนะที่พี่บุญเขาเรียกว่า มีความตั้งใจ
ใช่
ครับวันนี้ที่มาแล้วก็ผมสอบถามอีกนิดนึงว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมมาในแบบว่าในฐานะเป็นแบบว่าคนในสังกัดเดียวกัน
ครับ
แล้วอย่างพี่บุญเนี่ยมาโชว์กับพี่เปรมในวันนี้เนี่ยมาในฐานะเพื่อนหรือว่า คนร่วมงาน หรือว่า แฟนอะไรเงี้ยมี
แฟนนะ คือชงชามากชาอย่างนี้ชาชักไปเลยอ่ะ
ผมชงยื่นไปหน่อย
ยืดเลยยืดเลยมาร์กแต่โทษนะใช้ยาสีฟันอะไรวะทำไมมันขาวอย่างเงี้ยไม่มองหน้ามาร์กเลยมองแต่ฟัน
ตอบคำถามก่อนอย่ามาบ่ายเบี่ยงอย่ามาบ่ายเบี่ยง
เป็นคนที่พร้อมจะสนับสนุนกันทุกเมื่อครับผมใช่คืออยาก
แล้วจริงครับ
กะฮะ
specific ลงไปได้ไหม เจาะลงไปมากกว่านี้ได้ไหม
เป็นคนที่ อยู่กับเราได้โดยที่เราไม่ต้องหนักใจ
อ่า
เรารู้สึกว่าเรา ช่วยพาแบบพากันเดินต่อไปข้างหน้าได้เรื่อยๆใช่ครับผม
ก็คืออยู่ด้วยแล้วแบบเป็นคนที่รู้สึกว่า
สบายใจพร้อมจะพยุงกันไปได้เรื่อยๆใช่
สบายสบายใจ แล้วนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า อยากจะถามอีกสักนิดหนึ่ง
ผมไม่หมดอีกเหรอ
ผมขอมาเยอะๆหน่อยวันนี้นะครับผมก็อยากจะให้ พี่โชว์เต้นสักเล็กน้อยได้ไหม
โอ้โห โทษนะสคริปต์วันนี้เขียนตอนวันไหนวะ
มีอยู่นี่ไง
ไม่ดูสังขารเลยเหรอ
ไม่ขอสักนิดนึง
โอเค
ไอเพลงที่ผมเต้นไปเมื่อกี้ขอสักนิดได้ไหม
ว้า ว
ผมอยากเห็นนิดหน่อย
โอเค
พี่พร้อมนะ
อาจจะเต้นเบานิดนึงนะไม่ค่อยมีแรง
ขอแบบ
เดี๋ยวมาเต้นมาเต้นไปด้วยหน่อย
ช็อตขยับอะขยับขยับสักนิดหนึ่งได้ไหม
โอเคขยับ โอเค เต้นเบาๆพอ
เบาๆขอเบาๆเลย
นิดเดียวพออ้าวมา
โอมา
ชนะก็ได้แม่มาโอ้มาชนะก็ได้แม่มาเร็วๆอย่าช้า
อย่าช้าเลยนะแม่นวลใจ
นะแม่นวลใจ
คนไหนเห็นนึกสนุกลุกขึ้นขยับขยับ
ขยับ
ขยับขยับขยับ
เข้ามาไว
เอาถึงนะอันนี้คือเบาๆแล้ว
เบาแล้วปกติเป็นคนดีกว่านี้ฮะปกติถ้าตีลังกาได้ตีลังกาแล้ว
อันนี้คือเบาๆนะครับแล้วก็
อันนี้เบามากเลยอันนี้สุดเซิร์ฟสุด
ขอโทษทีนะฮะผมอ่านไม่เข้าใจจริงๆนะไอตัวพร้อมคอมพิวเตอร์ตรงนี้
ผมเดี๋ยวนะขอดูนิดหนึ่งซาวเสียงแฟนๆชอบเพลงไหน ในเพลง
ในโชว์ของพี่เปรม
ในไหน ในไหนโชว์ของเปรมอันนี้คืออ่านสดไปไหมฮะในไหน
ผมสรุปให้นิดนึง ชอบเพลงไหนที่สุดของพี่เปรมครับที่โชว์ไป
ที่จริงชอบทุกเพลงครับผมมัน บางเพลงมันเป็นเพลงที่เราไม่เคยคิดว่าเขาจะร้องเช่นเพลงหมากัดตั้งแค่คือปีที่แล้วเราเคยมีประสบการณ์จากเพลงนี้มาแล้วคือโคตรเหนื่อยอ่ะเอาจริงๆคือร้องด้วยเต้นด้วยคือเหนื่อยมากแต่แบบเขาทำได้
ครับ อันนี้คือพี่เคยผ่านเพลงหมากัดมาแล้วฮะ
เคยผ่านแล้วให้รอบเดียวเท่านั้นแล้วไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกเลย
เป็นฝังใจ
ครับ
เป็นฝังใจมากใช่เหนื่อย
อย่างนั้นพี่เปรมเขาเรียกว่ากำลังไปแต่งตัวบนหลังเวทีอยู่
ครับ
อยากให้เมาส์สักนิดหนึ่ง
เมาส์เหรอ
ครับผมเรื่องอะไรก็ได้เรื่องการทำงานหรือว่าเวลาแบบอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2อะไรเงี้ยมันแบบมันมีอะไรที่แบบพอจะเมาส์ได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้คลิปอะไรมาปะเนี่ย คือแจกคลิปอ๋อ
ผมก็ทำตามสคริปต์เขาแหละ
ได้นะโอเค
ครับผม
คือ อ๋อเขาเปลี่ยนแล้วอะ โอเคขอตอบกันละกัน
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
คือถ้าเรื่องแบบพวกกอล์ฟอะไรพวกเนี้ยเปรมเขาจะเป็นคนที่เลือกแบบ เลือกเยอะมากๆคือวันนั้นเราไปแบบพร้อมจ่ายแล้วของขวัญพร้อมจ่ายคือไปร้านแรกเลือกประมาณ10ไม้พี่ครับอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมสักพักเราไปเข้าห้องน้ำ
พวกแบบ ครับผม อื
กลับมาที่ร้านเอาไม่อยู่แล้วเดินไปอีกร้านแล้วพี่ครับอันนี้เดี๋ยวอีก10กว่าไม้ วันนั้นเดินไปประมาณ6ร้านจนร้านสุดท้ายไปตีของเขาแล้วด้วยตีแบบโอ้
แล้ว ไป warm แล้วไป warm แล้ว
วอร์มเลยโอ้พี่ครับขอ fitting ไม้หน่อยโบ้มโบ้มโบ้มพี่ผมว่าผมยังไม่เอาดีกว่า
แต่ลองแล้ว
หรอโอ้โห
ลองเลย
นึกว่าไทยก็บูด พร้อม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 
แต่ว่า
ไม่เอา
ไม่เอา
พี่ว่าผมว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาดีกว่าคือเราพร้อมจ่ายมากไปแบบนั่งรอโอเคเดี๋ยวจ่ายให้อยากได้อะไร
อุ้ยอันนี้คือแบบว่าไปเตรียมตัวไปเปย์เขาเลย
ของขวัญวันเกิดของวันเกิดเขาชอบเล่นกอล์ฟ
อ๋อ ครับผมก็คือเตรียมตัวที่จะไปซื้อให้แหละ
อืม ใช่ใช่แต่แบบเขาเป็นคนที่แบบเวลาจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องแบบลองเยอะๆใช่ครับเพราะแบบซื้อไม้กอล์ฟอันหนึ่งมันต้องเข้ามืออะไรอย่างเงี้ย
มีการวอร์มก่อน ครับผม
ใช่ฮะ
แล้วก็ผมถามอีกสักนิดนึงคำถามสุดท้ายแล้วนี่คำถามสุดท้ายแล้ว
ครับ ได้ครับโอเค
ผมเห็นตอนที่คุณร้องเพลงกันเนี่ย
ครับ
ดาวหางฮัลเล่
ฮะ
นะฮะผมเห็นมีแบบมีจับมือจับมืออะไรเงี้ย มัน
คือ
มันต้อง
ผมลอง
อะไรนะฮะ
ไม่
คำถามดีใช่ไหมฮะ ทุกคนอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมว่ามันต้อง
ไม่เคยลองจับขาแล้วมันไม่รอดไงคือ
แล้วมาร้องเพลงนี่ฮะ
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งคอยจะอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้
จับมือดีกว่า
จับมือเลยมือน่าจะง่ายสุดป่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆมันแบบกอดไหล่อะไรก็ได้
ก็มีบ้างเป็นประปราย
มีบ้าง แต่เน้นจับมือดีกว่า
เป็นจับขา จับมือน่าจะโอเคสุดไงใช่ไหม
ใช่ครับพี่ครับผมเพราะถ้าจับขาก็น่าจะแปลกอยู่
อ่ะ แปลกๆมันจะแปลกๆนิดนึงเหมือนค้นตัว ผ่านตม
ครับผมอ่ะ โอเค
หมดยังครับหมดยัง
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ไม่แต่ไม่ตอบคำถามพี่เลยมาร์คใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรวะ ฟันขาวจริง
ผมพูดได้เหรอพี่
ไม่ได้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 เดี๋ยวค่อยหลังไมค์กันว่าใช้ยี่ห้ออะไรเผื่อด้วย
เอาไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ดีกว่า ครับผม ก็เอาเป็นว่าผม ขอตัว
ได้ครับผม
ลาหน้าที่พิธีกรไปแค่นี้ก่อน
โอเค
นะครับยังไงก็ขอบคุณแฟนทุกคนมากนะครับแล้วก็ขอเสียงให้พี่บุญหน่อยครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย